Strawberry Crab ปู Butterfly Butterfly ผีเสื้อ อันนี้อะไรวะ
พีช
Peach ลูกพีช Cat แมว Bear แปลว่าขอ
เฮ้ย หมี
Water แปลว่าน้ำ Snow หิมะ Panda แม่แพท
เอ้ย
<laughs> Tree ต้นไม้ Thunder สายฟ้า Monkey.